ค่ะสสกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทยพร้อมด้วยตัวแทนผู้เสียหายนะคะจากเขตบางกะปิค่ะได้เข้าให้การเพิ่มเติมพร้อมกับแจ้งความต่อ DSI เอาผิดกับบุคคลที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตในโครงการชุมชนพอเพียงนะคะโดยเฉพาะนักการเมืองในสังกัดของพรรคประชาธิปัตย์ค่ะ นาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทัพสสกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทยกล่าวว่าตนพร้อมตัวแทน7ชุมชนจากเขตบางกะปิซึ่งเป็นผู้เสียหายจากการทุจริตโครงการดังกล่าวได้ให้การและยื่นหลักฐานเพิ่มเติมพร้อมทั้งแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษกับกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI เพื่อให้ดำเนินคดีกับผู้ประสานงานโครงการผู้อำนวยการเขตและเจ้าหน้าที่เขตเจ้าหน้าที่ธนาคารผู้จำหน่ายสินค้าผู้อนุมัติโครงการและผู้กำหนดนโยบายในระดับรัฐบาลโดยเฉพาะนักการเมืองของพรรคประชาธิปัตย์
คณะกรรมการนะครับติดตามและก็ตรวจสอบการใช้งบประมาณของโครงการชุมชนพอเพียงนะครับเดินทางมาที่ DSI นะครับก็เพื่อที่จะได้มาให้การเพิ่มเติมนะครับพร้อมกับ จะระบุรายชื่อนะครับของผู้ที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนที่เป็นนักการเมืองของพรรคประชาธิปัตย์นะครับซึ่งทางกรรมการตรวจสอบของพรรคประชาธิปัตย์ไม่เคยได้เอ่ยนามหรือเข้าไปตรวจสอบบุคคลเหล่านี้เลยทั้งที่มีรายละเอียดที่ทางชุมชนนั้นได้พูดชื่อแล้วก็ เรื่องของพฤติกรรมไว้ค่อนข้างชัดเจนอันนั้นเป็นเรื่องหนึ่งนะครับอีกเรื่องหนึ่งนั้น
นอกจากนี้นาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์ยังตั้งข้อสังเกตถึงการที่นายพิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีมอบหมายให้นายมีชัยวีระไวยทยะทำหน้าที่เป็นประธานสำนักงานโครงการเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อยกระดับชุมชนแทนนายกอบศักดิ์สภาวสุที่ลาออกไปแต่ก็กลับไม่มีการแต่งตั้งให้ทำหน้าที่แทนทำให้กระบวนการจัดการภายในโครงการยังอยู่กับประธานคนเดิม